สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ Shadow ตกแต่งในไฟล์ CSS ของเรานะครับ มาตกแต่ง Element ซึ่งผมจะมีตัวอย่าง Element ก็คือ header 1 เป็นข้อความชื่อว่า Happy New Year แบบนี้ในไฟล์ html นะครับ จากนั้นเราไปต่อที่ไฟล์ CSS ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ Element ที่เราต้องการตกแต่งครับ ผมก็พิมพ์ว่า h1 แล้วก็วงเล็บเปิดปิดแบบนี้ จากนั้นเราก็พิมพ์ว่า text ขีด shadow แบบนี้นะครับโอเค จากนั้นก็ใส่พิกเซลให้มันนะครับ เป็นแบบนี้ มี 3 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่สีนะครับเป็นแบบนี้ เรามาดูกันที่ตัวที่ 1 ตัวที่ 1 เนี่ย มันจะเป็น shadow ในแนวนอนนะครับ ก็คือสมมติผมใส่ 5 มันก็จะเป็น shadow ไปทางขวามือนะครับ สมมติว่าเราใส่-5 มันก็จะกลับมาทางซ้ายมือครับแบบนี้ ถ้าเป็นตัวที่ 2 ใส่ 5 ตัวที่ 2 มันก็จะลงล่างนะครับ ถ้าเป็น-5 มันก็จะขึ้นบนครับ ในส่วนของตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นการกระจายนะครับ กระจายตัว shadow นั่นเองนะครับ สมมติว่าตรงนี้เราใส่ 3 ตรงนี้ใส่ 3 เหมือนกัน แล้วก็ shadow เนี่ยเป็น 5 มันก็กระจายแบบนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วสมมติว่าเลือกสี เป็นสีอื่นก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ผมจะเพิ่มไปด้านหลังนิดนึงนะครับ เป็นอีกแพ็คหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ใส่สีสมมติว่าเป็นสีแดง ผมจะใส่เป็นเลข 5 ให้หมดแบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันก็จะมี shadow เนี่ย2อันซ้อนกัน ก็สามารถทำได้ ครับ หรือว่าต้องการ ให้ h1 เนี่ย มัน hover นะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการ ใช้ตัว pseudo class แบบนี้ แล้วก็พิมพ์ว่า hover นะครับ hover จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ตัว box shadow box ก็ขีด shadow แบบนี้ครับ แล้วเราก็ใส่ตำแหน่งของ shadow ให้มันนะครับ สมมติว่าไปทาง ขวา 5 ลง 5 นะครับ แล้วก็ spread กระจายไป 5 แบบนี้ แล้วก็ใส่เป็น black เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับ มันก็จะเป็นกล่อง shadow ขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือการใช้ shadow นะครับ ทั้งสองแบบเป็น text shadow แล้วก็เป็น box shadow